สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะพา ทุกท่านไปที่สวนนะคะ ไปเก็บกะเพราวันนี้ จะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ มีคนมาขอฝากท้อง อยากกินกะเพรา ไก่ เราก็ต้องออกไปเก็บกะเพรานะคะ ระหว่างที่เราเดิน ไปที่สวนนะคะ เราจะให้ดูต้นมะขาม ที่มาเก็บเมื่อวานนะคะ เก็บไปทำต้มยำไก่เมื่อวานนะคะ มีหลายต้นเลย เราจะเก็บถั่วก่อนนะคะ เก็บแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ สดๆร้อนๆร้อนจริงๆร้อนมากๆเลยนะคะ ถั่ว เก็บถั่วไปใส่ กะเพราไก่นะคะ เอาไม่เยอะ โอ้ เยอะมากเลย เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะพา มาเข้าสวนอีกนะคะมาเก็บถั่วนี้แหละถั่วออกเยอะมากเลยค่ะ มีมีได้ เนี่ยโอ้ ตอนกลางวันที่สวนเราจะเงียบนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ เราจะเอาแค่นี้นะคะ เอาไม่เยอะเอาไปแค่ ทำผัดกะเพรา อู้ดอกแค มี เอฟ ซี ของเรา บอกว่าอยากมาเก็บดอกแคมาได้เลยนะคะ เยอะมาก เนี่ยค่ะกะเพรา เรามาเก็บให้เห็นสดๆเลยนะคะ หญ้าอาจจะรกไปนิดนึง เพราะว่า เรารดน้ำทุกวันหญ้าขึ้นไวมาก นู่นถั่วอีกแปลงหนึ่งของเรายังไม่ออกลูกนะคะ แต่ เราได้ถั่วได้กะเพราแล้วนะคะ ได้ถั่วได้กะเพราพร้อมสำหรับ เอาไปทำผัดกะเพราแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับบ้าน ร้อนมากเลยค่ะ ขอบอก เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ย ให้โชว์ มี เอฟ ซี บอกว่าให้ ขอดูขนุนนะคะ เราจะลงให้ดูตลอดตลอดเลยนะ ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย เบียดกันมากเลย ขออนุญาตไปทำผัดกะเพรา ให้แขกพิเศษก่อนนะคะ วันนี้โอ้ยร้อนมากเลย เห็นได้ชัดเลยว่าร้อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหลังบ้านทนายลุงพล ยังไงขอฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หลังบ้านทนายลุงพล วันนี้ คลิปนี้ขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ